ปลาทุกท่านครับ มื้อนี้ก็มาตกปลาครับ แต่ว่ามาโดนแล้วแหละครับ ฝนตกเปิดกล้องบ่ได้พี่น้อง ก็เลยมาถ่ายเอาตอนนี้เลยครับ เอาพี่น้อง ถ่ายปุ๊บก็กินโลดพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย เอาเอาเอา อยู่บ่พี่น้อง อยู่บ่ อยู่อยู่บ่ อยู่อยู่บ่ โอ้ ย่านบ่อยู่อยู่พี่น้องเอ้ย พลาดเป้าพี่น้อง พลาดเป้า พลาดเป้าแล้ว บ่อยู่พี่น้อง บ่อยู่ พวมเหียแล้ว เออ ต๊อบ ต๊อบ เอาพี่น้อง ต่อจากเมื่อกี้นี่ครับ โอ้ มื้อวานนี่มาอยู่หมายนั่นครับ อยู่ฟากพุ้นครับ เห็นบ่ครับพุ้น พุ้น อยู่ปลายไม้ไผ่พุ้นครับผม มื้อวานนี่ลงท่านั่นครับผม แต่มื้อนี้ยังมาอยู่กระดุงครับผม เพราะว่าฝนตกครับ ฝนตกก็เลยมาตกอยู่สะดุ้งครับผม พุ้น อากาศก็ครึ้มครับผม ก็มาลองมึงอยู่พี้ครับบัดนี้ ก็มาได้โดนเติบแล้วพี่น้อง ได้ไคแน่อยู่มื้อนี้ ก็ได้หลายตัวอยู่ครับ ว่าช่วงฝนตกน่ะเปิดกล้องบ่ได้พี่น้อง ก็เลยชะลอไว้ครับ บัดนี้ก็ฝนเซาแน่แหละครับ ก็เลยเปิดกล้องเบิ่งครับพี่น้อง ครับ มาเบิ่งปลาพี่น้อง มาเบิ่งปลา มาได้ประมาณ พู้นครับ เบิ่งปลาพี่น้อง ตักขึ้นมา มาตักขึ้นมากันได้บ่ครับ นี่ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย โลกลัวๆ บ่ไปไสพี่น้อง มีแต่บิ๊กๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ คักๆ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมพี่น้อง มา มา เอา ลงไว้มันสิตาย ก็มารอลุ้นรอชมกันต่อครับพี่น้อง ว่าสิมีโตอีกบ่พี่น้อง ว่าสิมีโตอีกบ่ สิมากินอีกบ่พี่น้อง ฝนเซาตกนะ ช่วงฝนตกนะกินดีขนาดพี่น้องเอ้ย เอาครับ มาถ่าลุ้นเบิ่งกันต่อครับ โอ้ย มิดใส่หม้อยพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เอา รอลุ้นกันต่อๆ ไปยาวๆ ครับพี่น้อง ฝนก็เริ่มไคแน่แล้วพี่น้อง เริ่มหยุดตกแล้วพี่น้อง มื้อเช้าว่าสิไปเฮ็ดเวียกก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย ฝนตก มาหาปลาคือเก่าครับมื้อนี้ คือเก่าเหมือนเดิมครับ หาปลาหาอยู่หากินครับ เหลือกินก็กินคือเก่าพี่น้อง เอาครับ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ ตอนนี้ฝนก็ยังตกรินอยู่พี่น้อง ตกเฮิมๆ อยู่พี่น้อง รินปล่อยๆ พี่น้อง ก็ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดแล้วครับเนาะพี่น้อง ให้ระมัดระวังกันแน่พี่น้องเอ้ย ไปไสมาไสก็ใส่แมสครับพี่น้อง ป้องกันตัวเองไว้ ปลอดภัยไว้ก่อนครับ
จอมป่วนบ่มาเข้าเลยมื้อนี้
มาเบิ่งพี่น้อง สิเป็นจั่งใด อยู่ซะเนาะ อยู่บ่พี่น้อง หมุนมึงดู ว่ามันอยู่ล่ะ อยู่บ่
อยู่ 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 อยู่บ่ อยู่ อยู่
อยู่บ่
อยู่ อยู่
เบาๆ เบาๆ หมุนเข้าไปอีก
สัตว์เด็ด
อึ๊บ มา สองหมากพี่น้อง ติดสองหมากเลย <laughs> ผมน่ะบ่มีหลุดพี่น้องแบบนี้ เปิดหน้าลอกมา มางาม <laughs> เห็นไหม บ่มีหลุดเด้อพี่น้องแบบนี้ครับ เฮ็ดจั่งใดก็บ่หลุดพี่น้อง จับแกล้งไปอีกก็บ่หลุดพี่น้องนี่ สองหมากเกาะปากเกาะหลัง <laughs> เอาครับ ขออนุญาตเอาปลดปลาครับผม มึงครับ ปลาตอดเบ็ดครับเมื่อกี้นี่ อยู่บ่
บ่อยู่ ก็บ่ได้สูนมันนะ
ครับ เอาขึ้นเบิ่งพี่น้อง จะสิเป็นแนวใด อยู่บ่ หนักบ่ เบาๆ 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 โอ้ <laughs> ปิวว่องขึ้นเลย <laughs> เออ จะกลางครับ จะกลาง ปลด ว่าปลดลอก ปลด
บ่
เบะ หน้าลอกให้พ่อ เออ เอาครับ อีกหนึ่งแต้มครับผม ไซส์สวยๆ ครับผม
หนูได้แปดแต้ม
ปลากะมังเหมือนเดิมครับ นี่ครับ
กะมังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงครับ
ไซส์สวยๆ งามๆ ครับผม เอาครับ ขออนุญาตปลดปลาก่อนครับ พี่น้อง ปลากินเบ็ดเลยพี่น้อง ปลากินเบ็ดแล้ว
ก็เงียบแท้ละพี่น้อง
เอาไหม เอาไหม เอาเร็วๆๆ กินเลย คล้องกันบ่
บ่ได้คล้อง
เบาๆ เด้อ เบาๆ เด้อ อยู่บ่ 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 อยู่บ่
บ่
อัดครับ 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 อัดเข้ามาครับ หมุนเข้าไป หมุนเข้าไป โอ้
ได้อีกแล้ว
นี่ครับ เออ
อย่าปล่อยได้
<laughs> ไซส์สวยๆ เหมือนเดิมครับผม เอาครับ ขออนุญาตปลดปลาครับพี่น้อง <laughs> ฝีมือน้องอูเองครับผม หลังจากปลดปลาไว้ก็เงียบครับช่วงนี้ ก็อากาศก็ครึ้มไหม คือสิไหม้แล้วพุ้นครับ ดำแหล่ปีๆ มาแล้วครับพุ้น คิดว่าสิตกมาอีกแล้วครับ
ต้องรีบกลับบ้านแล้วนะท่านผู้ชม
นะครับ พายุเข้าครับ เพิ่นว่าเพิ่นข่าวพายุเข้าสองลูกครับ เอ้า อิหยังล่ะพี่น้อง ปลากินเบ็ดบ่ ยังไง ดึงแฮงแท้พี่น้อง บาดเดียวมิดซ้อยม้อย
<laughs> ค่ะ
ปลาตอดเหยื่อพี่น้อง ปลาตอดเหยื่อ
พี่น้องเลยเพิ่มเลยได้พี่น้องเลย
เบิ่งครับ เบิ่งพี่น้อง โอ้ ตกแล้วครับ เริ่มลงเม็ดมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกสิหยุดถ่ายอีกแล้วพี่น้องเด้อ จั่งว่ากันใหม่ครับ
พรุ่งนี้ครับ
เดี๋ยวจั่งถามเบิ่งผลสรุปบาดกลับบ้านครับผม เอาครับ มื้อนี้ก็คือสิพอส่ำนี้ครับ เมือครับผม บาดนี้กลับบ้านนะครับ พอได้อยู่ได้กินครับมื้อนี้ ปลากะมังตัวใหญ่ๆ ไซส์สวยๆ ครับ ฝ่ามือจางครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็ไปเฮ็ดเมนูปลาราดพริกครับ ไป เมือกันครับ